ขอเริ่มเรื่องเบื้องหลัง ท่านผู้ฟังโปรดทราบและวาดภาพหิมพานต์เป็นฉากนิทานคำกลอน หิมาลัยปัจจุบัน แต่ก่อนนั้นเป็นเขต หิมวันตประเทศเป็นขอบเขตสิงคอนข้างพระสุเมรุมาตรชาญไกรลาศคีรี เป็นมหานาที นามว่าสีทันดร เป็นที่อาศัยรากสด และจตุบททวิบาท ปักษาชาติมฤคมาศ สีหราชกาสร องค์พระศิวะประทับอาจ ยอดไกรลาศขุนเขา อีกทั้งเหล่าเทวฤทธิ์ และเหล่าพิทยาธร เชิงบรรพตมีโพ แม่โคลูกโค อาศัย ได้พึ่งบุญร่มใบ พออาศัยสุขสอน เย็นวันหนึ่งโคแม่ จึงกล่าวแก่ลูกน้อยว่าย่ายังมีอีกหน่อย ที่หลังดอยชายดอน แม่อยากจะชวนเจ้า ไปเล็มเอาบทเอื้องแต่มันชำเรืองตาแล ระวังเสือแม่ลูกอ่อน ฝ่ายลูกโครับคำเอ้าแม่จงนำลูกน้อย วันนี้เราคงอร่อย แสงแดดก็ถอยไม่ร้อนแม่บอกลูกเสร็จเรื่อง ก็ยักเยื้องเหยาะย่าง สะบัดหางเดินหัน ยามเมื่อตะวันร้อนร้อนถึงหลังดอยชายดง ค่อยเดินตรงทางลาดตะลินชาติชวนชม ดุดพื้นพรมหญ้าอ่อนก้มหน้าเล็มออกรถ จนลืมกำหนด จมูก ลูกห่างแม่แม่ห่างลูก ห่างดังถูกสังหรณ์ยังมีพยัคฆ์ตัวใหญ่ มันย่องมาหมายขย้ำมันเริ่มคำรามคำรน ใบไม้หล่นปลิวว่อน แม่โคก็ยังกินยา เจ้าเสือก็อ้าเขี้ยวงำ มันจะขย้ำแม่โค เพื่อล้มตัวโตเสียก่อน แม่โคจะตายไม่หนอ โปรดฟังต่ออีกตอน ฝ่ายพยักพยายาม จะขยำกินเหยื่อแม่โคเริ่มได้กลิ่นเสือเรี่ยวแรงไม่เหลือเริ่มอ่อน สงสารแม่โคครวญคราง หมดหนทางหนีทัน สะบัดหางหน้าหัน ปอกเสือให้พันใจผ่อน แม่เสือเอ๋ยแม่เสือ โปรดจงเชื่อสัจจะ ใช้ขันติธรรมะ โปรดฟังวาทะเราก่อน เราขอร้องสักครั้ง กลับไปสั่งลูกรัก ท่านคอยเราสักพัก แล้วเราจะกลับย้อน มาเป็นภักษาหาร เพื่อให้ท่านได้กิน เราเป็นสัตว์มีศีล ไม่เล่นลิ้นหลอกลอน เรามีลูกรักเหลือ เหมือนแม่เสือรักลูก คิดฝังปลูกปราณี เราต่างก็มีลูกอ่อน พยักใหญ่ได้ฟัง เห็นจริงจังสัจจะ เลยยอมละหันหลัง ให้โคไปสั่งลูกก่อน ฝ่ายแม่โคตัดคุง มาท้ายทุ่งพบลูกเล่าความทุกข์ ให้ลูกฟังแล้วหันหลังวิ่งย้อนโคถือใจสัจจะ ลูกโคก็กะตันอยู่ วิ่งตามแม่มาสู่ พี่เสือยืนอยู่อ่อนวอนแม่เสือขาอย่าแค้นข้าขอตายแทนแม่ข้า ข้าถือมันกตัญญูตาแม่เสือจงอย่าเคืองคอนแม่เสือใหญ่ได้คิด เลยหักจิตปลงตก นึกเห็นอกแม่โค ว่าโอ้โอ้ลูกอ่อน จงกลับเสียเถอะคืนถิ่น เราไม่กินเจ้าแน่ทั้งลูกแม่โคปา เราขอลาเจ้าก่อน อานิสงส์อะไร เสือจึงไม่กินโค ใช่จะโง่ไม่กินต่างกับมีศีลสังวร สัตว์บางตัวกลัวบาป มนุษย์ไม่ทราบใจสัตว์ ยังรู้จักผลัดหนักเบา ไม่เหมือนคนบางเหล่าศีลกล่อน ริมไกลลาดหิมพานต์ก็จบนิทานคำกลอน